เพราะว่าอย่างแผ่นเหล็กผมแจกไป 300 อันแล้วชุดเกราะเงี้ยของตชดใส่ไป 300 อันแล้ว
อันนี้มันถ้ามันเป็นเหล็กมันก็จะหนักมากน้ำหนักมันจะเยอะ
มันเดี๋ยวผมหาแบบที่พวกพี่ใช้อ่ะขอแค่พี่บอกสเปคบอกมาเดี๋ยวผมหา
โอ้โห
โอ้ย
คุณผู้ชมฮะที่ถ้าเราไม่ตามพี่กันจอมพลังไปเราจะไม่รู้เลยนะฮะ นี่คือความเป็นอยู่ของทหารชายแดน
แล้วดูเสื้อสิอันนี้ขนาดทีมพี่กันยังดูว่าเฮ้ยคือประเด็นแรกมีไม่ครบไปรอบละ 13-15 นายฮะ
ครับ
มีไม่ครบแบ่งกันใช้2เก่ามาก3เมื่อกี้พี่เขาบอกเลยว่าก็มีเพื่อนร่วมงานเนี่ยแหละทหารร่วมรบเนี่ยไปตรวจแล้วปรากฏว่าเจอระเบิดใส่หน้าเสียชีวิตไป1โอ้โห
นี่คุณผู้ชมฮะเขาก็ต้องเคลียร์เส้นทางที่มันปลอดภัยมากที่สุดแล้วใครจะเคลียร์ล่ะฮะก็ต้องเป็นทีมเก็บกู้ระเบิดตรงนี้เพราะทุ่นระเบิดบอกเก็บทุกวัน
โอ้ โอ้
ทำลายทุกวันแล้วต้องเสี่ยงตายขนาดไหนคุณผู้ชมลองดู
อืม
เราไม่ได้จะมาดราม่าเรื่องของงบประมาณอะไรนะฮะแต่เราบอกว่างบเนี่ยมันก็มีจำกัดเพราะอย่าลืมนะมันต้องใช้บริหารทั้งประเทศถูกไหมล่ะพอบริหารทั้งประเทศมันก็จะมีบางจุดที่เคยได้ไปแล้วแต่
อืมอืม อืม ค่ะ
จะมาปีหน้าจะเอาอีกมันก็คงจะไม่ได้มันก็ต้องเฉลี่ยไปหน่วยงานอื่น
มันนานไงแล้วมันก็เลยเก่าแบบนี้
วันนี้ นี่คือชุดเก็บกู้ระเบิดชายแดนฮะคุณผู้ชมเราเคยเห็นแต่ความรุนแรงของ3จังหวัดเนาะที่เวลาเขาจะไปเก็บกู้เนี่ยเขาจะมีชุดคุมตั้งแต่หัวยันเท้าเลยฮะ
อ่า เหมือนชุดมนุษย์อวกาศ